อ่ะ ลุยเลยครับ ตามมีตามเกิดครับ
อืม
ไม่ไม่เน้นชนะเน้นหาครับ
เรา เรามาสู้กับไอ้เอิร์ธเหรอ
เพราะว่าเฉพาะกิจครับ
อืม น็อต
เฉพาะกิจครับ งานเฉพาะกิจ
เจ๊เจ๊
ฮะ
เอานี่ไงคุณโทนี่มา
ไม่รู้มันช้าแล้วไม่ต้องแล้ว
เราไม่ต้องแล้วผมผมซื้อของหมดแล้วอ่ะ
เตรียมตัวหมดแล้ว
ไอ้เจ็ดแสนแล้วอ่ะ
ตามนั้น โอเค
อืม
อ่า
พร้อมแล้ว
เจ๊พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วเอาเลย
อ่ะโอเค
กดยังไง ไม่รู้
จัดการนี้
เอาละครับ ตอนนี้ทั้งทั้งคู่ยังคงเต็มเตรียมตัวกันอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาแอบดูเขาสักนิดนึงนะฮะ
ที่ครับเต็มที่
ลองดูครับ
เดี๋ยวเข้าไปเช็คฟุตก่อนนะ
อืม
เล็งไปที่พักก่อน
กินอาหารนะ ตามโนบิตะว่านะ ให้เล่นตามโนบิตะบอก เดี๋ยวเปลี่ยนตามสถานการณ์เอา
แทงแทงเราคุ้มกันพระเราที่เหลือลงไปที่ฆ่าพระก่อนแล้วก็ฆ่าตัว
อ๋อผมนั่น
ดี พี เอส ไม่ต้องไปยุ่งแทงมัน
คนไหนพระวะทีเนี้ย
ไม่เป็นไรเจ๊ไม่ต้องรีบ
เปล่าเปล่ากำลังจะมองไงว่าคนไหนพระวะ ดูยังไงวะ
เอ่อคนนี้มันเห็นเป็นชุดเลยไง
เออ
กดกดแท็บครับกดแท็บครับ
เวอร์แบ็ค
เอาครับวิ่งซ้ายครับ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นไปยุดคนหนึ่งครับคุณโอ
ใครพระวะ
ขวานขวานขวานขึ้นขึ้นไปยุดบนคุณโอมานี่
มันโดดลงล่าง
คุณโอมาล่างครับแทงคุ้มกันผมนะ
ใครพระวะดูให้หน่อยดิ
พระชื่อแบ็คโอเวอร์
อ๋อ
อ่าเจ๊โดดไปสตันก่อนเปิดสวยงาม
เอ๊ะหลัง
เอาดิ
เจ๊มาหลังนี่
กำลังไปนั่นหนึ่งหัวพิษนี่ทำอะไรได้วะ เฮ้ยมันจะตายแล้วอ่ะกูรอดมันตรงนี้แหละ อ่ะฆ่ามันให้ตายตัวนั้นอ่ะ นี่นี่นี่พระ
มานี่
วิ่งฆ่าได้แล้ว
สวยสวยถอยถอย
สวย
อ่ะ สวย
ถอยไปถอยไป
อ๋อกลับก่อน
วิ่งกลับมาครับวิ่งกลับมาวิ่งวิ่งกลับมา damage เลยครับ
เร็วเร็วเร็วกลับมาเร็ว มาเข้าป้อม ยึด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 
ผมไปยึดอีกทีนะครับ
มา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  แบ่งไปก็ได้ แบ่งไปได้
ซอยอยู่ซอยอยู่
ไปไปถ่วงไว้ เออ สวย ยาวไปครับยาวไปโอเบรอนกำลังจะออกมาครับ เฮ้ยเฮ้ยคุยฆ่าพาตายวะเก้ฆ่าพาตายได้ไงวะ
โอ้ย
เออกูตายแล้ว <laughs> มันเป็นตัวแทนครับตัวสำรองก็เฉยเลย <laughs> มาครับมาครับลุยลุยครับ
ถอยไปครับ
มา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  วิ่งถอยมา
อยู่ให้ครบห้าคนก่อนกลับมาให้ครบห้าคนแล้วก็ค่อยบวก
เออใจเย็นๆถอยมาถอยมาถอยมา
เอาคนก่อนครับอย่ารีบครับอย่ารีบ
แกต้องรอเพื่อนแกต้องรอแทงแกไม่ใช่แทง
เอา
ตัวแรง เนี่ยเอาโอเบรอนเนี่ยโอเบรอนเนี่ย เฮ้ยเขาล่อกลับบ้านอ่ะเขาล่อกลับบ้าน
เข้าสตันเลย จับจับ
คูดาวคูดาวคูดาว
จับจับ ไม่ทัน
โอ๊ยโอ๊ยกูโดนอะไรวะน่ะ ไม่คูดาวเมื่อกี้คูดาวคูดาว
เดี๋ยววิ่งไปเล่นขึ้นกระบวนคนหนึ่งนะอ่าขอเป็นอ่าคุณโอก็ได้แล้วก็ขวานปั่นมาลงมาข้างล่างให้มาช่วยหน่อย
มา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 
ไปยึดตามเสานะยึดเสาขวา ขวานปั่นเอาเล็งไปที่พระก่อนครับ
นี่แต่ก๊อตแม่งอะ ยังไงจ๊ะ เปลี่ยนพระครูมานี่ดีกว่ามึงเนี่ย
โอ้ยผมโดน
สู้ไปครับสู้ไปครับ
เออสู้ไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเล่นไปเลย
อย่า
อ้าว ทำไมเสามันพังอ่ะ
พังได้คนยึดเลย คนยึดมันก็พังไง
เอ๊ะไม่ต้องไปสู้ข้างนอกครับให้ไปอยู่ข้างในเสา
อืมกำลังเข้ามา
นอกเสามันสู้ไม่ได้
ให้ไปช่วยเขาเฉย เอ้วมาตีมันหน่อย เออสวยงาม พี่จะตายแล้วพระจะตายพระจะตาย
โอ้มันเอาผมอย่างเดียว
พระจะตาย
มันเอาผมอย่างเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกถอยดิแกถอยเข้าบ้านดิ เดี๋ยวพาดิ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 พาดิ เอาพาก่อนครับเอาพาก่อนครับโอ้ย ไปไหนครับ ไปไหนครับพระครับพระครับสวย ดีมากครับตีแล้วเนี่ยเนี่ยตัวร้อยเนี่ยเนี่ยเร็วเออเนี่ยเร็ว เออเอายึดยึดยึดเดี๋ยวกูยึดเดี๋ยวกูยึด ไปไปไล่มันไปไล่มันไปไล่ไปไล่มันไปเออ
กลับกลับมาครับกลับมาทุกคนกลับมาครับ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
คุณหนูอย่าเข้าป้อมมันนะ
อ่า อย่าเข้าป้อมเขานะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย skill อะไรเนี่ยพระเนี่ยหืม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  หืมหืมหืม ลดเกาะแม่งให้หมดอ่ะ ฉันต้องใส่ฟอร์ดดีกว่ามั้งเนี่ย รู้สึกว่า แต่อิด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 ดิดิอีกทีนะ
ยึดเสาไปยึดเสาไป
อีกทีนะ เฮ้ย ใครยึดเสาได้ยึดไปไม่เป็นไร
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรยึดเสาไปยึดเสา
ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สกิล ดับเบิลยู เพิ่งขึ้น
สวยสวยฆ่าแม่ง เรียบร้อยครับ
เลือดเหลือครึ่งวิ่งถอย
อ่าเลือดเหลือครึ่งกลับบ้านครับ
สู้ สู้
เอาพระครับ เอาพระครับ เอาพระก่อนครับ
แล้วก็เอาหน้าไม้นะและที่หน้าไม้
ปั่นเลยสวยสวย
อ้าว เวรกรรมหลุด
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบเข้ามา มานากูบด <laughs> เออดันไปดันบ้างอะสวยอุยตาดันดิ เอาพระดูวะ เอาพระเลย เน้นพระเลย
หน้าไม้เอาหน้าไม้ลุมหน้าไม้ลุมหน้าไม้
พระตายกัน ลุมลุมแล้วลุมแล้ว เอาตายเองเฉย
ลุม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 
<laughs> โดนพิษกูแน่เลย อ้าวอ้าวยังไงยังไง
ไปหลอย
ไปลอยเลยไปลอยเลย ลอยคนเดียวพอ
สู้ครับ ไปไปเอาธนูก่อนเอาธนูก่อนครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหน้าหน้ากูหมดแล้ว เหี้ย <laughs> กลับบ้านเดียวมานาก่อนได้ไหมเนี่ยอ่ะไปจับแล้วเนี่ย
ก็ได้ครับ
ไม่ได้กลับบ้านเลย
จะกลับมากลับมาขวานกลับมาขวานมาอยู่ที่เสาครับ ทุกคนกลับมาที่เสาครับ
ครับได้ครับ
ผมไปเอาป้อมก่อนนะ
เอาไปเลยไปเอาเลย เอาเอาตะก๊อตไป
อ่าถอยมาครับให้เฮลเลียนหมดได้เหลือคนเดียว โอเคสู้เลยครับ
ลุยครับ
เอา เอาธนูก่อนก็ได้
เลเตอร์บัตเตอร์ เลเตอร์เอาผม
ไหนอะแกอยู่ตรงไหนไม่รู้
หลังหลังฮะ
เป็นอะไรวะ
เดี๋ยวนะเห็นได้แล้ว
ทำไมเน็ตวันนี้มันกากจังเลย
ผมถอยผมถอย
<laughs> เข้าบ้านเลยเข้าถอยไปเลยถอยไปเลย
โหลดอีกแล้วเนี่ย
บัตรเลตเตอร์บัตรเลตเตอร์เนี่ยไม่ซ้อมเนี่ยไม่ซ้อมนี่ไง นี่ไงไม่ซ้อม <laughs> ไม่ซ้อมเอาแล้วเว้ยกูยึดแล้วนะเว้ยเออเอาเขาไม่ยึดป้อมแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มาไล่ผมแล้ว ได้เลยนะ
<laughs> เขายึดป้อมว่ะเขายึดป้อมแล้วว่ะ <laughs> เอาดิเอาดิ เอาดิ
ตามครับ
เอาดิเอาดิเฮ้ยเขามารังแกกูแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เอฟไปป้อมซ้ายบนครับ ใครก็ได้ไปป้อมซ้ายบนนะ
อะไรกูอยู่ตรงกลางอยู่เนี่ยกูอยู่ตรงกลางอยู่เนี่ย
ที่เหลือก็ ไปไปครับดันกลับมาเลยไม่ต้องสนแล้วดันกลับครับ
ไปไปไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว สวยครับ
ใช่
เอาพักก่อนเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วยังรออ่ะเอ้ยเอ้ย แทงห้าวเหรอแทงห้าวเหรอ
โดนยิงอยู่
อ้าวอ้าวแต่อิดมึงยังไงแต่อิดยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวมานาแป๊บนึงนะกูไม่ไหวแล้ว ขอมานาแป๊บ โอ้ยโอ้ยมานาเร็ว
เอ่อคุณดาวสิบเอ็ดวิครับไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอก่อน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 
เอาละ เออ อ่ะขอมานาแป๊บ
เปิดแป๊บนึง
ขอเปลี่ยนผ้าคลุม
โอเค
อูผ้าคลุมชิ่งนะไอ้เหี้ย
บนด้านบน
เร็ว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 
เจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดห้า
ขึ้นขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งครับ
สี่สาม โอ้ยเหี้ยสองหนึ่ง
ขวานกลับมาขวานกลับมาเอาธนูไป
อืม
ขวานกลับมาไอ้เต้ยไปข้างบนเรียบร้อยแล้วเต้ย
ไปไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไปใจเย็นเย็น
เอาพระครับเอาพระครับ ขวานเอาพระก่อน ธนูทุกที่เหลือกลับมานี่ครับ
ลุยครับลุย
ถอยห่างจากเฮลเลียนครับ
คน
มาเอาพระก่อนครับ ทำไมไม่ยืนคนเดียวล่ะธนูครับธนูมานี่ครับ
เอื้อหลุด ผมหลุด หลุดแล้วฮะ
<laughs>
มามามาตรงกลางแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนเร็วทุกคน
อ๋อทำไมเขาอยู่กันสองคนครับเนี่ยรังแกเด็กเหรอฮะฮะ ยังไงอ่าโอเบรันโอเบรัน ใส่รองเท้ากระโดดอ่ะ
เรายึดนี่เรายึดได้ไหมเรายึดได้ไหมไม่ต้องไปมั้งขวาน
ยึดยึดไปยึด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 
เจ๊เจ๊ไปเจ๊ไปล็อกไอ้พระกับไอ้ตัวธนู
จับไว้จับไว้
ขวานไปเอาธนู
เดี๋ยวแล้วครูดาว
เจ๊ขวานไปเอาธนูกับเจ๊
ไหนวะ ตัวไหนวะ
ธนูนั่นน่ะด้านบนน่ะ
โอเบรอนเหรอผมเรียกชื่อเลยก็ได้จะได้ดูง่าย
ไม่เห็นเลย
ไม่ได้ดูอาวุธ
เออตาย
<laughs> โนบิตะตายแล้วครูดาว
ตายไปสองครั้งแล้ว
เออเออเพิ่งตายคนหนึ่ง
เอารีบยึดครับเราจะแพ้แล้วเรามีแต่คนหลุดรัวๆเนี่ย
เออคนหลุดไง ไปจบแล้ว ไปดูสิ
เออ
เรียบร้
แต่เด้งรัวๆเลย
อย จบไปหนึ่งไฟล์เรียบร้อยครับ